ชาวราศีกุมฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบนะครับเดือนมีนาเนี่ยฮะมาดูครับเรื่องอะไรที่โฟกัสแล้วก็ต้องระวังเลยนะฮะเรื่องแรกครับเอาเรื่องของผมก่อนนะฮะเรื่องแบบ แสบๆนิดนะฮะระวังเรื่องเงินนะครับโอ้สัปดาห์นี้ใช้เงินแบบเยอะนะสัปดาห์นี้หมุนเงินหนักหน่วงนะแล้วก็ที่สำคัญคือ ระวัง ซื้อของได้ของที่มีตำหนิหรือซื้อของของมาล่าช้าซื้อของไม่ค่อยได้ดังใจแบบแหมเสียความรู้สึกจังเลยอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นนะฮะสัปดาห์นี้บางทีอาจจะซื้อมาตั้งแต่วันก่อนก็แล้วก็ได้นะฮะ แล้วของมาส่งสัปดาห์นี้พอดีนะครับแปลว่ามันอาจจะเจออะไรที่แหมมันไม่ค่อยได้ดังใจแบบเท่าไหร่นักนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะมันก็ดีตามปกติแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจังหวะดาวนะครับมันยังไม่เด่นนักนะครับทีนี้มาดูต่อครับเงินมันยังหมายถึงเรื่องของอะไรที่อีกนะฮะนอกจากเรื่องของการซื้อของมันยังหมายถึงเรื่องของคนรับปากอะไรไว้เขาจะไม่ทำตามที่พูดนะฮะ บางทีคุณนัดหมายใครไว้อยู่ๆเขาก็มาช้ามาสายหรือถูกเท บางทีคุณสั่ง งานแล้วเขารับปากว่าจะส่งงานตามนั้นตามนี้นะครับหรือว่าจะมีเหตุปัจจัยต่างๆนานานะครับ อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนแปลงนะฮะอยู่ๆเจอคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจานะฮะอะไรก็ไม่รู้นะครับวุ่นวายวุ่นวายมากเลย แสดงว่า ถ้าต้องนัดหมาย หรือถ้ามีเส้นเวลาของการที่จะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับมันจะมีเหตุให้เลื่อนได้ มันจะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ให้เตรียมความพร้อมเตรียมอารมณ์ไว้นิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องทุกทริปทุกครั้งนะฮะโอ้โหงั้นก็ไม่ไหวแล้วนะครับวันหนึ่งถ้านัดหลายคนแต่ละคนผิดหมดเลยมันก็ไม่ไหวถูกไหมฮะแต่ว่าเจอแน่นอนนะครับคนที่ผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจานะครับแล้วก็ระวังช่วงนี้นะครับ เรื่องของงานมันด่วน คุณจะเจอเรื่องงานด่วนงานเร่งงานปุบปับฉับพลันนะครับ อยู่ๆถูกใช้งานปุบปับฉับพลันให้ทำให้เสร็จ ภายในวันนี้ภายในพรุ่งนี้อะไรนะครับ แล้วมันเป็นงานที่แบบงานเผือกร้อนนะครับก็คือ โอ้โห แหมจับแล้วมันเจ็บแบบจับแล้วมันร้อนแปลว่างานยากๆนี่นะครับงานประเภท ทำดีเสมอตัวนะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะ เวลาจะทำงานคุณต้องรอบคอบดีๆ รับงานมาต้องดูดีๆนะฮะมีอะไรหมกเม็ดหรือเปล่าหรือถ้ามีการสั่งงานคุณก็ตรวจทานดีๆแล้วถามให้ชัดเจนว่าตกลงรายละเอียดอะไรไปยังไงนะฮะเดี๋ยวจะทำถึงเวลาส่งแล้วจะพลาดได้นะครับแสดงว่านะครับมันจะมีความขลุกขลักกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องงานในหน้างานของเราในช่วงนี้นะฮะบางทีสมมติว่าเราทำงานเกษตรกรรมนะฮะโอเคในสัปดาห์นี้อยู่ๆเข้าของเครื่องใช้บางอย่างมันเสียมันรวนหรือว่าบางทีนะผลผลิตต่างๆอาจจะมีปัญหานะครับสภาพดินฟ้าอากาศอยู่ๆสัปดาห์นี้มันแปลกๆอะไรนะครับแสดงว่าคุณต้องดูแลหาวิธีป้องกันเป็นพิเศษนะครับทีนี้ครับมาดูต่อห้าข่าวดีๆก็มีนะฮะ มีข่าวดีเรื่องเงินครับ ถึงแม้ว่าจะซื้อของระวังในของที่มีตำหนิหรือว่ามีอะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าคาดหวังเรื่องของเงินทอง ถ้าซื้อมาใครไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จมีโอกาสได้เงินรายรับพิเศษเข้ามา มีคนช่วยเหลือเมตตาเออนี่ข้อดีนะฮะถ้าสมมติว่าเราเดือดร้อนไม่สบายใจทุกข์วิตกกังวลใจนะครับเรื่องใดก็ตามนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอนะฮะมันก็เลยทำให้มันก็รอดอีกนะฮะรอดปลอดภัยนะครับ อะไรไม่ดีแต่ดวงมันดี มันก็คือดีถูกไหมฮะฉะนั้นนะครับมันมีความดวงดีหรือมีความเฮงนะฮะถึงแม้อุปสรรคต่างๆมันเข้ามาเยอะนะครับนี่คือจุดเด่น คือเออจับพลัดจับผลูกำลังมีปัญหาอ้าวอยู่ๆก็แก้ปัญหาได้เฉยเลย อยู่ๆก็ ไอเดียมาในการจัดการกับปัญหาอุปสรรคได้ด้วยความด้วยฝีมือเราอะไรนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ดวงยังดีอยู่นะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงอันนี้ต้องระวังครับ จับจ่ายใช้สอยนะฮะอะไรที่ซื้อควรซื้ออะไรที่ไม่ควรซื้อหรือว่าง่ายๆคือเอาแค่ความอยากเฉยๆนะเบรกได้เบรกก่อนนะครับมีโอกาสได้สองได้ของที่มีตำหนิ มีโอกาสได้ของที่มันมีปัญหานะฮะแล้วก็ข้อดีอย่างครับอย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่หัวหน้าช่วยเหลือนะครับ มีโอกาสได้ของพิเศษหรือได้ซื้อของที่ถูกใจอ่ามันก็มีนะไม่ใช่ซื้อไม่ได้นะครับซื้อได้แต่ตรวจเช็คดีๆแล้วก็หาร้านที่มันแบบมั่นคงหน่อยนะฮะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์การได้ซื้อของบางอย่างที่ถูกใจนะครับแล้วก็ได้ของที่อยากได้มานานด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือเอาจริงคือผลงานนะครับในช่วงนี้เตรียมตัวนิดนึงคือมันจะมีการสั่งงานด่วนปุบปับฉับพลันอะไรก็ปุบปับฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายครับในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดนะฮะ มุมดาวแก้ปัญหาได้แทบทุกเรื่องเลย แต่ว่าบางปัญหาอาจจะใช้เวลานิดนึงแค่นั้นเองนะครับมุมดาวมีข่าวดีเรื่องเงินทองแล้วก็ช่วงนี้ครับสิ่งต้องระวังคือสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าใช้ร่างกายเยอะมันจะเปื่อยๆโทรมๆนิดนึงนะครับฉะนั้น save ร่างกายดีๆพักผ่อนให้เยอะนะฮะโอเคนะครับภาพรวมก็ถือว่าน่าพอใจอยู่นะฮะไปแล้วครับมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ